จากประสบการณ์การเทรดมากกว่า สี่ ปี เคยพอร์ตแตกไปมากกว่า หมื่น เหรียญ และผมได้ค้นพบเทคนิคการทำกำไรรายวันที่จะทำให้ win rate มากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกัน ผมมีอย่างหนึ่งที่ผมต้องสอนที่เป็นมือใหม่ก่อน ส่วนใครที่รู้แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวฟังไปพร้อมกันก่อนก็ได้ อย่างแรกนะครับผมคือเราต้องการดู trend trend คือแนวโน้มว่าตอนนี้กราฟกำลังเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ หรือว่า sideway ขาขึ้นดูยังไง ขาขึ้นดูการที่กราฟเนี่ยเริ่มมีการดันราคาขึ้นไปแล้วย่อใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ากราฟดันขึ้นไปเพิ่มสูงกว่า high ล่าสุด high ล่าสุดก็คือตรงที่มันดันตรงนี้ นะครับวิธีดูนะผมก็จะพาไปอ่านตรงนี้ปุ๊บคือดูประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเกิดกราฟมันเป็นขาขึ้น แปลว่าหลังจากที่มันย่อเสร็จเนี่ยมันต้องขึ้นไปสูงกว่าเดิม เรียกว่าเทรนขาขึ้นอ่ะขาลงดูยังไง ขาลงคือการที่กราฟเนี่ยเกิดการย่อตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่อันนี้คือหน้างานเลย ย่อตัวคือยังไง ย่อตัวคือการที่กราฟเนี่ยย่อลงมาเสร็จปุ๊บเด้งขึ้นมาแต่เลือกที่จะย่อลงไปต่อแต่ต้องเบรกนะต้อง break low นะเพราะว่าถ้า break low จะเป็นการยืนยันชัดเจนว่าจะลงต่อจริงๆ ถ้ายังไม่เบรกแปลว่ามันจะออกมาเป็นอย่างที่สาม อย่างที่สามคืออะไร อย่างที่สามก็คือ sideway หรือการที่ยังไม่เลือกนะครับ ก็คือยังไม่เลือกทางมันก็จะวนไปเป็นภาพประมาณนี้นะครับ งั้นจะขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆ ไม่ขึ้นสูงเกินไป แล้วก็ไม่ลงต่ำกว่า low เดิม หรือเรียกว่า low ล่าสุด อ่ะ แล้วมันเกี่ยวกับเนื้อหาเรายังไง เดี๋ยวผมเริ่มเลยดีกว่า ขั้นแรกนะผมทุกคนต้องใช้ indicator นี้ก่อน section อันนี้ของฟรีนะครับ ทุกคนสามารถที่จะ search แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย พิมพ์คำว่า section ลงไปนะครับ มันจะมีคำว่า section luck ago ให้กดเข้าไปนะครับ เราจะได้ภาพประมาณนี้ออกมา ทุกคนเห็นไหม ตอนแรกเราก็งงเนาะ เอ้ย คืออะไร เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้งานให้ฟัง อย่างแรกเลย ตลาดเรามีอยู่ สี่ ตลาดด้วยกัน ตลาดแรกคือซิดนีย์ เปิดช่วงเช้า โตเกียว มีลอนดอน ปิดท้ายด้วยตลาดอเมริกา ช่วงสองทุ่มที่ทุกคนชอบมาเทรดกัน สี่ ตลาดด้วยกัน มีความสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าเราจะดูอย่างนี้ครับ อันนี้คือวิธีที่ผมใช้เลยนะ ให้เราขีดเส้นนะผม นะครับ กดชิปนะ <laughs> บนกับล่างของสีเหลืองหรือก็ของซิดนีย์นั่นแหละ ช่วงเช้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าช่วงการเก็บแรง ตอนเช้าเนี่ยมันจะเก็บแรงก่อนว่าอยากจะไปทางไหน มันก็คือกราฟทองคำนั่นเอง วิธีการดูของเราคือให้เราดูหลังจากช่วงเที่ยงขึ้นไป เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันจะจบอยู่ที่ประมาณเที่ยงครึ่ง คือมันสะสมแรงเสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะดูต่อก็คือหลังจากเที่ยงมาเนี่ยกราฟไปทางไหนต่อ เพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับเรื่องที่เราสอนเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเป็นขาขึ้นกราฟต้องย่อลงมาแล้วยังไงต่อครับ แล้วต้องขึ้นไปสูงกว่าเดิมครับ นะถ้าขึ้นไปสูงกว่าเดิมได้ แปลว่าตอนนี้ภาพรวมเนี่ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราสามารถที่จะ buy ได้นะ อย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง ถ้าไม่เทรดเยอะมากครั้งเดียวก็ได้ อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งเราจะสามารถเทรดได้ อันนี้ผมลืมสอนอันนี้ไปอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองอย่าง หนึ่ง คือดูภาพรวม ภาพรวมคือจะเป็นอันนี้นะที่ผมให้ขีดไป ภาพเล็กเนี่ยคือข้างใน นะครับเดี๋ยวผมจะสอนข้างในอีกทีหนึ่งว่าเราจะเทรดยังไง สอนภาพรวมก่อนนะภาพรวมคือดูประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมีการเบรกขึ้นมาชัดเจนปิดเต็มแท่งนะเนื้อแน่นๆเป็นแท่งสีเขียว แปลว่าวันนี้เราสามารถเล่นหน้า buy เป็นหลักได้ง่ายไหมนะครับอันนี้คือดูแค่นี้เลย ถ้าเราอยากเทรดให้มันได้ประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยเราต้องเลือกฝั่งที่ได้เปรียบ ถ้าเรารู้แล้วว่าวันนี้เป็นขาขึ้นเราจะทำอะไรครับ sell ไหมนะอาจจะไม่ถ้าเกิดเราอยากที่จะ save พลังงานในการเทรดเราไม่อยากเข้าเยอะ วันหนึ่งไม้เดียวกำไรเลยได้ไหมแล้วก็จบๆกันไป วิธีนี้เป็นทางเลือกที่ดี นี่คือวิธีการดูอย่างแรก อันนี้คือขาขึ้น เดี๋ยวเราพาไปดูขาลงบ้างดีกว่า ขาลงดูยังไงเดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> อ่ะเราลองตีดูนี่เราพาไปพร้อมกันก็ได้ เป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าทุกคนครับมันต้องใช้ time frame สามสิบนาทีนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นชัดๆตอนที่มันเบรกออกไปจริงๆ ถ้าเกิดมันหลอกเป็นไส้อย่างเงี้ยใน ห้า นาทีอ่ะมันหลอกได้ แต่ว่าถ้าเกิด สามสิบ นาทีขึ้นไปเนี่ยถ้าเนื้อมันแน่นมาแบบเนี้ยแปลว่าเราสามารถเล่นหน้า sell ได้ละรายวันเนี่ยคือเราดูได้เลยนะครับมันง่ายมากๆเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือตีสี่ช่วงเช้า ตลาดเปิดมาเราตีก่อนเลยนะครับถึงเที่ยงถ้ายังไม่เบรกเป็นอะไรครับ ถ้ายังไม่เบรกแปลว่ายังเป็น sideway อยู่ยังไม่เลือกทางมันอาจจะลงกลับไปข้างล่างใหม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันเบรกขึ้นไปแล้วเลือกได้แล้วนะครับว่าอยากจะขึ้น เพราะว่ามันขึ้นสูงกว่าเมื่อเช้าแล้ว แปลว่าเราสามารถที่จะเน้น buy เพื่อไปต่อได้ อย่างน้อยเนี่ยไม้ที่เราเข้าหลังจากที่มันเบรกไปแล้วเนี่ยโอกาสชนะมันจะมากถึง เจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แปลว่าถ้าเกิดเราเข้าไม้หนึ่งเนี่ยโอกาสชนะเราเยอะมากนะครับในการเข้าครั้งแรก แต่อย่าให้มีครั้งที่สอง เพราะว่าครั้งที่สองเดี๋ยวผมจะสอนต่อว่าเราจะดูยังไง นะครับอ่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับง่ายไหมถ้าง่ายอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม <laughs> ยังสอนไม่เสร็จแต่ให้กดไปก่อน เราดูขาขึ้นเป็นแล้วเราดูขาลงน่าจะรู้แล้วเพราะว่ามันก็ใช้คล้ายๆกันอ่ะ sideway ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ เห็นไหมครับ sideway ก็คือยังเลือกไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงไปก่อน ก็คือยังไม่ได้เบรกสักทางเนี่ยมันก็สามารถที่จะขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างของมันได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมันพร้อมเมื่อไหร่แล้วเบรกสักทางหนึ่งเนี่ยเราสามารถ buy ได้ก่อนหนึ่งไม้นะครับโอกาสชนะมันจะค่อนข้างเยอะอยู่ อย่างที่สองนะครับผมคือการดูภาพเล็กถ้าเราจะเทรดอะครับมันจะมีอยู่สามช่วงด้วยกัน ทุกคนตามทันอยู่นะ <laughs> ช่วงแรกคือช่วงเช้าช่วงที่มี volume ที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงที่กราฟของสองธนาคารเนี่ยมันทับกันโตเกียวสีแดงใช่ไหมซิดนีย์สีเหลืองช่วงที่ตลาดมันทับกันเนี่ยคือช่วงเจ็ดโมง เห็นไหมครับพอมันทับกันปุ๊บสังเกตครับอะไรเกิดขึ้นครับ volume มันจะเยอะเป็นพิเศษอันนี้คือวิธีสังเกตแบบง่ายๆแปลว่ามันมีกี่ช่วงสามช่วงด้วยกันหนึ่งคือเจ็ดโมงถึงประมาณเที่ยงสองคือช่วงนี้ สิบสี่นาฬิกานะครับหรือเรียกกันว่าบ่ายหนึ่งก็ได้ช่วงบ่ายหนึ่งก็น่าจะเริ่มฟอร์มมาแล้วนะครับอ่ะสิบสี่นาฬิกาถึงประมาณช่วงหกโมงครับวิ่งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงที่มันจะแบบว่า volume เยอะๆดีดๆหน่อยแล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นช่วงสองทุ่มเพราะว่าช่วงที่ตลาดเปิดซ้อนกันนะครับ volume จะดีเป็นพิเศษมันจะทำให้เราสามารถที่จะเทรดได้ง่ายขึ้นเวลาที่มันเลือกแล้วว่ามันจะไปไหนสองทุ่มถึงประมาณห้าทุ่มก็จะเป็นสามช่วงนี้นะครับเห็นไหมสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม นี่ครับ จบประมาณนี้ห้าทุ่มห้าทุ่มเริ่มหมดแรงแล้ว มันจะเริ่มนิ่ง ช่วงที่มันดีๆเนี่ยจะเป็นช่วงเวลานี้ประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมง เราจะเทรดช่วงเวลานี้กัน เดี๋ยวเราจะมาสอนการดูข้างในกัน ภาพเล็กผมดู time frame ไหนบ้าง ผมดู ห้า นาที สิบห้า นาที แล้วก็ สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือดูประมาณนี้ ไม่ไม่เกินไปกว่านี้มาก อาจจะดูชั่วโมงหนึ่งก็ได้ คือเราจะดูช่วงหลัก สี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะดูเพราะเหตุผลเดียวคือมันลงแรง และเรากำลังหาอยู่ว่ามันจะลงไปไหน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเทรนปกติเนี่ย เราสามารถใช้ ห้า นาทีได้เลย วิธีการเล่นคือช่วงที่กราฟเนี่ยมันเลือกได้แล้ว กราฟมันเริ่มดีดขึ้นมาแล้ว ดีดมาแรงเลยนะ มันสตาร์ทมาแบบนี้เนี่ย แปลว่าสิ่งที่เราทำเราก็โฟกัส buy นะ เพราะว่าเราเห็นชัดเจนนะ มันดูจากตรงนี้ครับ กราฟเด้งขึ้นมาย่อหนึ่งรอบ เห็นไหมครับ สีแดงคือย่อนะ ถ้าเราตีเส้นทางแบบนี้เนี่ย เราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ากราฟพุ่งขึ้นมาย่อหนึ่งรอบ และพุ่งขึ้นต่อ แปลว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้แหละขาขึ้นนะครับ เราเน้น buy ไปก่อนได้ เพราะว่า volume buy มันเข้ามาเยอะมากนะครับ เนี่ยมันวิ่งได้ถึง หกพัน จุดด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะ buy วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วกัน ก็คือเราก็ต้องหาโซน โซนที่มันเก็บแรงไว้เนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเราเจอแล้วโอเค มันเก็บแรงไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็มาเล่น buy ที่นี่ นี่เรามาเล่น buy ที่นี่ buy อ่ะที่นี่ได้ <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันนะโดยเราก็จะเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็วาง เอส แอล ไว้ข้างนอกนะแล้วเราก็ตั้ง ที พี ไปนะอาจจะเล่นแค่ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เอส แอล เราตั้งไว้ข้างนอกเนี่ยมันประมาณ เก้าร้อย ใช่ไหมครับ เราก็ตั้ง ที พี ไว้ประมาณ เก้าร้อย จุดพอๆกัน หรือถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันจะไปได้มากกว่านี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะถือต่อให้มันไปไกลกว่าเดิมได้ เรียกว่าการเก็บ ที พี ก็คือแบ่งเก็บ ที พี หนึ่ง ไปก่อน แล้วก็ถือต่อเพื่อไปลุ้น ที พี สอง ลุ้นว่ามันจะขึ้นต่อกลับไปเช็คที่เดิมนะครับกลับไปเช็ค high เดิมเนี้ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ยอ่ะเราก็ถือเพิ่มไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำเลยก็คือ ถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้ว ดูยังไงว่ามันขึ้นไปแล้ว ให้เรารอกราฟเนี่ยตอนนี้มันย่อมาประมาณนี้ใช่ไหมครับแปลว่าถ้าเกิดมันวิ่งสูงกว่าที่นี่ได้เนี่ยโอกาสไปต่อจะค่อนข้างเยอะ อันนี้คือวิธีการดูเปลี่ยนเทรนก็คือ ถ้าเกิดมันเลยตรงเนี้ยไอ้ที่มันเคยย่อไว้แล้วก็เทลงมาเนี่ยนะครับถ้าเลยได้โอกาสที่ไปต่อเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะกันหน้าทุนได้เลย พอมันวิ่งมาเห็นไหมฟืบมันวิ่งมาใช่ไหมครับถึงแล้วตอนนี้คือถึงโซนแล้วนะแปลว่าเราหลังจากตรงเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นไปสูงกว่าเดิมได้เนี่ยเรากันทุนได้เลยนะครับพอมันเบรกออกไปปึ๊บเห็นไหมครับพอมันหลุดออกไปนะเราก็กันทุนไว้นะครับแค่นี้เราก็ถือไกลๆได้แล้วอ่ะเราดูกันต่อทำยังไงอีกนะครับอันนี้เราได้ไปแล้วนะหนึ่งไม้เรียกได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะนะครับเราแค่รู้ก็พอว่าเราต้องเทรดไปทางไหนเป็นหลักนะครับเพื่อที่มันจะได้ได้เปรียบคือถ้าเราอยากที่จะชนะตลาดเนี่ยเราก็ต้องตามน้ำไป นะครับเราต้องเราต้องรู้จักก่อนว่าอ่าวาฬไปทางไหน แล้วเราก็ไปทางนั้นนั่นเอง ต่อมานะครับอ่าช่วงบ่ายสองพอมันเริ่มสตาร์ทช่วงเวลาใช่ไหมครับ เราทำเหมือนเดิมดูก่อนว่าเทรนมาเป็นอะไรนะครับ มันเริ่มสตาร์ทตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนดูพร้อมกัน พอมันสตาร์ทปุ๊บทุกคนดูนะ ขึ้นมาหนึ่งย่อมาสองเนี่ยแหละจุดตัดสิน เพราะว่าถ้ามันลงล่างแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันจะลงไง แปลว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็ sell ต่อ เพราะว่าเราเห็นแล้ว ตอนแรกนี่มันอยู่ตรงนี้ฐานมันอยู่นี่ แต่ถ้าเกิดว่ามันเลือกขึ้นล่ะ พอมันเฉลยออกมาว่าโอเค ขึ้นต่อนะ ราคาต้องเบรกนะครับ <laughs> ไม่เบรกไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าไม่เบรกมันยังเป็น sideway เราจะฟันธงไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ break high ของตัวเอง แต่ว่าถ้ามันเบรกได้แล้วโอเคได้ พอมันเบรกปุ๊บเราก็มารอ buy เราก็โฟกัส buy ได้เลย คือการ buy ที่ฐานก็ได้ เราก็ buy ตามไป มันก็จะได้เป็นภาพประมาณนี้ เอส แอล ก็แค่วางไว้ข้างล่างครับ วางไว้ low ที่มันเคยเกิดขึ้นล่าสุดนะครับเราอาจจะวางไว้ข้างนอกหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีแบบว่า safe ที่สุด พอเราเห็นแล้วเราก็ buy เลย ส่วน ที พี เนี่ยเราก็ลองไปเช็คดูนะครับผมว่าเราอยากเก็บประมาณไหน แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบ safe safe รายวันของผมนะ คือช่วงนี้กราฟมันขึ้นค่อนข้างแรง เราอาจจะเอาไปที่ประมาณ high เดิมก่อนก็ได้ ไม่ต้องใกล้ไม่ต้องไกลมาก high ล่าสุดมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเราก็เก็บตรงนี้เจ็ดร้อย จุด เอส แอล เจ็ดร้อย ที พี เจ็ดร้อย พอๆกัน ตอนนี้เราชนะมา สอง รอบแล้วนะ คือง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ คือ buy ตอนที่เราเห็นว่ามันขึ้น เราก็แค่รอมันย่อมาแล้วก็ buy ตามนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ไปกดเลยนะครับ กดเลยไม่ได้นะ กดเลยคืออยู่บนยอดนะครับ คือเราไม่รู้ไงอ่ามันจะย่อตอนไหน ถ้าเราไปกด buy มั่วเราอาจจะอยู่ค้างคืนข้างบนก็ได้นะ เพราะงั้นรอมันย่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็แค่มารอ buy ที่ราคาที่มันมีแนวรับรองรับอยู่นะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเรา buy แล้วสองรอบ เราอาจจะไม่ต้อง buy เพิ่มก็ได้นะ คือ buy แค่นี้ก็ได้ ถ้าเราเล่นประมาณนี้เราชนะไปแล้วเนี่ยผมติ๊กถูกให้เลย เราชนะแล้วสองรอบ ไม่จำเป็นต้องเข้าบ่อย เราเข้าแค่ครั้งแรกที่เราเห็นก็พอว่าโอ๊ยมันขาขึ้นต่อแล้วนะ เรา buy ต่อรอบเดียวจบวันวันหนึ่งอ่ะเราอยากแค่ว่าเราจะชนะเพื่อเอากำไรแต่ละวันใช่ไหมครับ ก็ไม่จำเป็นมากที่เราจะต้องกด buy บ่อย ยกเว้นว่าเราเริ่มมีความรู้ที่แน่นหนาแล้วนะครับ เราอยากจะเล่นเพิ่มก็ให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งไป <laughs> แต่อันนี้คือผมจะมาสอนแบบวิธีง่ายๆไงที่ win rate มันเยอะจริงๆ และใช้ได้ผลจริงๆ อ่ะเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายก็คือเราเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันเบรกไปแล้วครับ มันเป็นขาขึ้นครับนี่ครับมันเบรกของ high เมื่อเช้าไปแล้วนะครับช่วงสองทุ่มพอดีนะครับแล้วมันก็ขึ้นมาแรงมากๆ ช่วงสองทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังเพิ่มหน่อย เพราะว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวิ่งได้ค่อนข้างที่จะรุนแรง พอเราเห็นปุ๊บว่ากราฟเนี่ยมันเด้งขึ้นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องทำเราดูก่อนว่าแนวรับล่าสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงไหน คือดูภาพรวมก่อนนะถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าโอเค มันอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมครับอันนี้คือวิธี buy แบบง่ายๆของผมนะก็คือให้เราวัดไปก่อนเลยว่ามันวิ่งไปได้ประมาณเท่าไหร่นะถ้าวิ่งได้ประมาณ สี่พัน อย่างน้อยเนี่ยเราต้องรอต่ำลงมาครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครึ่งหนึ่งจะอยู่แถวๆนี้ เก้าสิบแปด นะครับเนี่ยเราก็วาดมาไปก่อนเนี่ยตรงเนี้ยคือถ้า buy เนี่ยมันก็เด้งได้รอบหนึ่งนะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย จุดนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบว่าอยากที่จะเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยคือให้มันขึ้นเขียวมาก่อนคือภาพรวมเราเห็นแล้วว่ากราฟมันเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับคือรอรอให้มันย่อเสร็จก่อนนะครับให้มันขึ้นเขียวมาก่อนแล้วเราก็ค่อยตามนะครับค่อยตามไปทีหลังนะคือเราต้องเห็น low ที่มันชัดเจนก่อนนะเพื่อที่เราจะได้ตาม buy ได้ง่ายๆนะเพราะว่าตอนนี้มันเทมานะครับคือเราเห็นแล้วนะครับว่ามันขึ้นได้เนาะแต่เรายังไม่เห็นเลยว่ามันลงแล้วมันจะเขียวเมื่อไหร่พอมันหยุดลงปุ๊บมันหักเขียวขึ้นมาได้ใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าเนี่ยแหละน่าจะเป็น low ของมันเราก็แค่รอตาม buy หลังจากนั้นเราก็ตั้ง เอส แอล วางไว้ข้างล่างวางไว้ต่ำกว่า low นี้เพราะว่ากราฟเนี่ยถ้ามันอยากเป็นขาขึ้นต่อเนี่ยมันต้องไม่หักลงครับถ้าเกิดมันหักลงเป็นยังไงครับแปลว่าตรงนี้คือเป็นขาลงแล้วนะสองทุ่มนี้นะครับจากตอนแรกที่ขึ้นมาเยอะๆซึ่งมันสามารถหลอกได้แต่มันไม่ได้หลอกบ่อยมากเขาเรียกว่านานๆหลอกทีนึงแต่เราจะตกม้าตายตอน buy มากกว่าเพราะว่าตอนมันลงเนี่ยคือเราต้องหาไงว่าเราจะ buy ตรงไหนบางคนแบบอยากได้ปลายไส้มากๆอย่างเช่นผม <laughs> นะครับบางคนแบบอยากได้ปลายไส้มากๆเราก็อาจจะแบบเอ้ย buy ตรงนี้ก่อนเอ้าไม่เด้งเราก็ต้องมารอ buy ใหม่แต่หลังจากลงเสร็จแล้วเนี่ยถ้าขึ้นเขียวได้แล้วเราตาม buy ได้เลยเพื่อที่เราจะได้วาง เอส แอล ไว้ low ล่าสุดแล้วเราก็ถือต่ออันนี้คือวิธีดูแบบง่ายๆนะครับว่าขึ้นลงเนี่ยเทรดยังไงอ่ะเอาใหม่นะทุกคนอาจจะงงนะเดี๋ยวเราลองวันถัดไปกัน <laughs> นะครับทุกคนอาจจะงงอ่ะขั้นแรกเหมือนเดิมใครอยากเทรดช่วงเช้าดูเหมือนเดิมเลยดูยังไงให้ดูก่อนว่าตอนที่มันเทลงมาเนี่ยมันเทเสร็จแล้วนะครับตอนมันเด้งขึ้นเนี่ยลงต่อหรือเปล่าเพราะว่าถ้าลงต่อโอเคเราสามารถรอให้มันเด้งกลับมาแล้วก็เล่น sell ได้อย่างน้อยรอบหนึ่งเราก็ตีโซนให้เรียบร้อยนะครับสมมติเราเจอโซนอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็แค่รอให้มันขึ้นมานะครับแล้วก็ sell ลงไปนะครับ เอส แอล วางไว้นอกโซนเหมือนเดิมนะครับ sell ลงไปไม่ต้องลงเพิ่มก็ได้นะเอาแค่ที่เดิมก็ได้นะถ้าเราแบบว่าไม่มั่นใจว่ามันจะลงได้เยอะ ที พี ใกล้ๆก่อนประมาณ แปดร้อยถึง พัน จุดเอาใกล้ๆที่เดิมเข้าไว้พอ เจ็ดโมงเสร็จแล้วช่วงเที่ยงเหมือนเดิมตีกรอบบนล่างเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดกราฟเนี่ยเบรกออกไปสักทางนึงเนี่ยแปลว่ามันเลือกแล้วนะว่ามันจะไปไหนไม่เทรดช่วงเช้าเราอาจจะรอช่วงบ่ายๆก็ได้รอให้มันเลือกทางว่ามันจะเบรกไปทางไหนแล้วเราก็ค่อยตาม buy ไปทางนั้นใครที่อยากเทรด time frame เล็กเนี่ยเราสามารถใช้ ห้า นาทีในการเล่นได้แล้วเราก็มารอช่วงเช้าๆช่วงที่มันมี volume นะช่วงบ่ายบ่ายสองนะครับบ่ายหนึ่งบ่ายสองคือกรอบฟ้าเข้ามาปุ๊บเราก็เริ่มได้เลยเนี่ยเราก็รอก่อนช่วงแรกมันอาจจะวิ่งไม่เยอะเรารอก่อนครับรอให้มันวิ่งไปสักทางหนึ่งแรงๆคือถ้าวิ่งแค่นี้ยังไม่แรงนะเพราะว่าเรายังไม่ชัวร์นะว่าลงได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันวิ่งน้อยมากรอให้มันวิ่งสักทางหนึ่งแรงๆก่อนถ้ามันลงต้องลงแบบนี้ครับอย่างน้อยสักผมขอสักประมาณพันจุดขึ้นไปลงได้สักพันจุดขึ้นไปกำลังดีอ่ะพอมันเลือกแล้วนะครับผมชูขึ้นมาเป็นขาขึ้นใช่ไหมโอเคสิ่งที่เราต้องทำต่อจากนั้นคือเราดูครับว่า low ล่าสุดอยู่ไหน นะครับถ้า low ล่าสุดอยู่ตรงไหนครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมแปลว่าถ้าเราอยาก buy เราก็รอเข้า buy เราก็ตั้ง เอส แอล วางไว้ข้างนอกแล้วก็ตั้ง ที พี ให้เรียบร้อย ที พี ก็ไม่ต้องไปไหนไกลมากนะคือเราตั้งไว้ตรงที่มันเป็น high ล่าสุดก็ได้อย่างตอนเนี้ยมันทิ้ง high ล่าสุดไปตรงนี้นะเพราะว่ามันลงมาเนาะเดี๋ยวเราเรารอมันลงมาใช่ไหมครับอ่ะมันลงมา ย่อลงมา High ล่าสุดมันอยู่ตรงนี้เราก็แค่รอ buy ขึ้นไปนะเอาไปส่งที่เดิม ถ้าใครไม่ชัวร์ว่าจะ buy ตรงไหนดี รอให้มันเริ่มเขียวๆก่อน พอมันเริ่มเขียวๆได้เนี่ยเราก็กด buy แล้วก็ เอส แอล วางไปข้างนอกนะ ที พี ก็เอาไว้ที่ high ล่าสุดตรงนี้ คราวนี้เราก็จะสามารถเก็บกำไรได้แล้ว เหตุผลที่เราต้องดูแรงก่อนเนี่ยเพราะว่ากราฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีแรงที่มันมากพอครับมันก็ยังไปไหนไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแรง buy มันเข้ามาแล้ว ถ้าแรง buy มันเข้ามาเยอะเนี่ยแปลว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยกำลังได้เปรียบในฝั่ง buy นะนะครับเราก็แค่เลือก buy ตามเล่นตามน้ำไป นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการเทรดรายวัน เออใครที่อยากมี win rate นะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยใช้วิธีนี้ครับเป็นสูตรลับเลยนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้บอกที่ไหนเลยนะนะเพราะว่าเพิ่งมาสอนตรงเนี้ยครั้งแรกถ้าใครที่ชอบนะก็อย่าลืมนะครับชอบแล้วกดไลค์กดติดตาม <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้เทคนิคการทำกำไรรายวันด้วย win rate มากกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครที่ยังเทรดแล้วยังไม่ได้กำไรยังพอร์ตแตกอยู่ ตอนนี้ทุกคนต้องเทรดได้ดีขึ้นแล้วนะ ใครที่เคยเสียเงินแบบผมมาก่อนเป็นแสนเป็นล้าน อย่างผมผมเสียไปประมาณหมื่นเหรียญ ผมหวังว่าการสอนครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยเทรดได้ดีขึ้น แต่ว่าผมอ่ะยังมีเทคนิคอย่างอื่นอีก ถ้าใครที่สนใจเรียนอยากให้ผม train ให้ตัวต่อตัว one on one เลยนะ ก็สามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด แอท happy yumi จุด trader ได้สำหรับใครที่มีคำถามนะครับผมสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์เข้ามาที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรีบมาตอบของทุกคนเลย แล้วก็ใครที่อยากให้ผมสอนตรงไหนเพิ่มนะครับ สามารถบอกผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพิจารณานะเอาไว้เผื่อทำเป็นคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันครับ